รีบไปซะด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวตาแดงก็หมดแล้ว ชิวๆ อืม คนป่าบอก อืม ตาบสองแล้วครับตอนนี้ช่วยเพื่อนได้ไหม อืม โอ้ยฮันเตอร์เกิดหลังเราวะเนี่ยแต่ก็ยังดีครับ กิ้งก่าครับ โดนแล้วครับน้องนัก อุตุ สู้ๆปะ กิ้งก่านะครับผม อ่าอีกตัวน่าจะเป็น ขาวดำ น้องยังไม่ถูกตีนะครับน้อง นักอุตุปะ หกสิบเอ็ดครับ หนึ่งแผลครับผมสู้ๆ สี่พันพอดีเดี๋ยวเราไปช่วยน้องก่อน ตรงนี้ไม่มีเครื่องนะครับ น้องจะซื้อของเปล่า รีบซื้อรีบไปครับ เดี๋ยวเราไปซ่อมเครื่องแถวๆใกล้น้องนะครับเผื่อน้องจะ บ้านใหญ่สองชั้นมีคนซ่อมอยู่ ยี่สิบ น้องอยู่ไหนแล้วอะ จริงๆซ่อมก่อนก็ได้นะ โน่นครับตรงโน้น อยากเก็บสาบอะ ตูลาอยู่ใกล้ตัวฉันนักบินกองทัพกองทัพอยู่ด้านนี้ งั้นไปช่วยนักบินกองทัพแล้วกันครับเพราะว่าด้านนี้มีคนป่าช่วยอยู่ อะไรอ่ะ เอาขึ้นรถมาเหรอ อื้อหือ โอ้โห กระโดดติดครับ ไปทางนี้ก็ได้โอ้ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้ก็รักเราซะงั้น ขอโทษครับ ยาวไป น่าจะไปต่อ ไม่เป็นไรครับพี่น้องยังไม่ได้นั่งพี่คิวนั่งก่อนแล้ว น้องบอกจุกตั้งนาน พี่คิวมาจุกต่อแป๊บเดียวล้มเลย ไม่เป็นไรครับน้องรอดไปก่อน พี่คิวทำอะไรเนี่ยน้องมากด ไม่มีไอเทมซะด้วยทางลับอยู่ตรงนี้ครับลืมบอก ทางลับอยู่ตรงนี้นะ อุ้ย ขอบคุณครับ ลิงอะลิงอะลิงมา กระโดดยังไงอะ กระโดดยังไงเอ่ย เตรียมแล้ว เลี้ยวไม่ได้ครับจะบอกเพื่อว่าตั้งใจถอดรหัส เขาก็พยายามเนาะ โดดยังไงเอ่ย หยุดเลย ไปแล้วครับผม ประตูยี่สิบหกครับ ฮันเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ หกสิบเจ็ดประตูด้านโน้นครับ จุ๊บจุ๊บ มีใครช่วยเพื่อนได้ไหม เกือบไป อยากให้ช่วยเพื่อนอะ มาเล่นกันอีกรอบนึงมา เราก็เล่นเกินนะครับอันนี้บอกได้คำเดียวว่าเราเล่นนะ ถ้าไม่ได้ออกก็ก็ยอมรับอะ เขาก็เล่นกับเราอะเนาะ น้องช่วยเพื่อนด้านโน้นได้เปล่าได้นะครับ ใครจะเหนื่อยก่อนกัน ทางลับเปิดแล้วด้วยครับด้านโน้นช่วยได้ไหม รีบไปซะด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวตาแดงก็หมดแล้ว ชิวๆ อืม คนป่าบอก อืม ตาบสองแล้วครับตอนนี้ช่วยเพื่อนได้ไหม อืม ช่วยเพื่อนครับช่วยเพื่อน อืม ไม่ต้องก็ได้ ตามไปหนึ่งทีเบาๆก่อน อ่ะ น้อง โอเคครับเรารอดแล้วนะครับเราโดนตีได้หนึ่งทีนะครับ เขาก็เล่นกับเราอะเนาะ ออกกันได้ไหมเอ่ย ออกกันได้ไหมเอ่ย โอ้โห ลูกรักมีสามอัน คนอื่นออกได้ไหม พลาดพลาด จุลาอยู่ใกล้ฉัน มองบอกเมื่อไรจะออกคนอื่นออกได้ไหมอะ ถ้าคนอื่นออกได้พี่คิดจะออกแล้วนะ ไปแล้วขอบคุณครับ อืม อืม คนอื่นออกได้ไหมน้องทนาย น้องทนายอยู่ไหนเนี่ย โอเคครับ
ได้คิวมาแล้วครับ กดติดตามให้ไวเล่นเกมแบบมีเสียงไม่เล่นคนเดียวแน่ใจใครเหงาเข้ามาดูก็จะยินดีง่ายๆช่องนี้โคตรคูลเพราะมีเธออยู่ข้างกาย NaiQueue มาแล้วจ้าอย่าลืมไลค์และแชร์ทุกคือจัดเต็มมีแต่ความสนุกแน่ๆจะเกมเก่าเกมใหม่ก็เล่นให้สุดทางขอบคุณทุกคนที่มาดูทุกครั้ง